ในวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยอยากจะมีแฟรนไชส์ชานมไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะ หนูอยากได้คำแนะนำจากพี่ตั้มว่าเราจะมีการเลือกแฟรนไชส์ยังไงให้เหมาะสม
ตลาดชานมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันสูงจริง ถ้าหนูมีความชอบด้านนี้ในส่วนนี้พี่ก็เห็นด้วยในการที่จะเข้าไปธุรกิจของชานม ส่วนที่สอง ธุรกิจมีความเสี่ยง เปิดร้านขึ้นมาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ปัจจุบัน หนึ่งร้อย ล้านมีสำเร็จอยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้านที่เหลือเจ๊งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการความเสี่ยงส่วนนี้ อย่าลงทุนหมดหน้าตัก ถ้าเราจะลงทุน หนึ่งแสน บาท เราต้องมีเงินเก็บอย่างน้อย สามแสน บาท เพื่อที่เวลามันเจ๊งมันจะได้ไม่กระทบกับเรา จำไว้เลยนะแฟรนไชส์ที่ดี เขาจะเข้ามาคุยกับเรา มาอธิบายให้ฟังว่าข้อหนึ่งเราทำธุรกิจแบบไหนนะครับ เรามีอะไรบ้าง มีต้นทุนอะไรยังไง เขาต้องโปร่งใสกับเรา ต้นทุนกี่บาทกี่บาทกี่บาท ซื้อที่ไหนอะไรยังไง ชัดเจน เรื่องที่สองไปดูสาขาของเขาเยอะๆว่าแต่ละสาขาเนี่ยที่มันตรงกับเราเนี่ยขายดีจริงไหม ไปวิเคราะห์ดู ถ้าเขาขายดีโอเคมีกลุ่มลูกค้าที่ตรงกัน อันนี้ก็ผ่าน step สองไปละ ข้อที่สามเนี่ยเราต้องเข้ามาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะ พอเราเห็นยอดขายตกปุ๊บสิ่งที่เรา